สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ Lifepoints กันอีกรอบหนึ่ง Lifepoints เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำจริงๆ เพราะว่าตัวนี้ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ทำเองถอนเอง ใครยังไม่มี Lifepoints ก็สามารถไปค้นหาที่ กูเกิ้ล หรือไม่ก็ ซาฟารี ได้เลย พิมพ์ไปว่า Lifepoints ให้มันขึ้นหน้าตาประมาณแบบนี้นะ แล้วเราก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยหลายคนยังสอบถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับ Lifepoints ว่ายังสมัครได้ไหม มันยังถอนเงินได้ไหม แลกของรางวัลได้ไหม ยังจ่ายดีไหม ยังจ่ายปกติไหม เดี๋ยววันนี้จะสอนการเติมเงินจาก Lifepoints ให้ดู เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนุชก็ทำการแลกของรางวัลของ Lifepoints ไป แล้วก็มีของรางวัลเข้าตั้งแต่วันก่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ว่างทำคลิป เดี๋ยววันนี้จะมาเติมเงินให้ดูนะคะ ส่วนใครที่ยังสงสัยว่ามันมันจ่ายจริงเหรอพี่ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Lifepoints มันจะเป็นแบบนี้นะ เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล หรือให้เราเข้ามาเช็คในเว็บก็ได้ นี่ ถ้ามันมีแบบสอบถาม เขาจะบอกเลยนะคะว่าจะใช้ระยะเวลาการทำประมาณกี่นาที แล้วก็จะได้รับคะแนนประมาณเท่าไหร่ Lifepoints ตัวนี้เราสามารถพลิกแพลงได้ว่า เราเป็นเพศหญิงเพศชาย เรามีลูกหรือไม่มีลูก เรามีสัตว์เลี้ยงไหม ไม่มี ให้เราสังเกตที่โจทย์ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็สามารถมโนเอาได้ ส่วนของรางวัลที่ Lifepoints เขาส่งมา อ่า เขาส่งมาทางอีเมล เนี่ยของรางวัลเข้าตั้งแต่วันที่สี่นะคะ ในล่าสุดที่นุชแลกไป แลกไปทั้งหมดสามรายการหรือสามร้อยบาท นี่นะ นี่ สาม ซึ่งการแลกของรางวัลของ Lifepoints อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนแลกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ระยะเวลาในการจ่ายของรางวัลของเขาก็จะอยู่ประมาณวันศุกร์ แล้วก็เอ่อการเติมเข้า wallet จะเติมแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เสียดายค่าธรรมเนียม แล้วก็ไม่แนะนำใครนะคะ Lifepoints ตอบโจทย์คุณนะ ส่วนการรับของรางวัลก็คือตรงนี้ เนี่ย ให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะ นี่นะ ที่เขาเขียนว่าบัตรของขวัญของคุณ เราก็กดคัดลอก เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง มันจะมีลิงก์เติมให้เราอยู่ นี่เราก็กดที่ลิงก์เข้าไป เสร็จแล้วให้เราเอารหัสที่เราได้เมื่อกี้ค่ะ มาใส่ตรงนี้ นี่นะ กดวาง การใส่รหัส สิบ ตัวไม่เฉพาะว่า Lifepoints นะ ถ้าเป็นเว็บอื่น เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นของ โทลูน่า โทลูน่าก็รู้สึกว่าจะเป็น สิบ ตัวเหมือนกัน เราก็เอามาใส่แบบนี้นะ แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ตรงนี้เข้าไป อ่ะ พอเราใส่เบอร์ wallet เสร็จให้เรามาติ๊กข้างล่างตรงนี้ พอเรากรอกทุกอย่างครบมันจะขึ้นแถบสีส้มตรงนี้ ให้เรากดรับเงินได้เลย ยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท นี่ อันนี้คือการเติม เติมเสร็จ เติมเสร็จเรียบร้อย แล้วในข้อความก็มีแจ้งเตือนมาแล้วนะคะว่ามียอดเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อันนี้ยืนยันว่าเขายังจ่ายอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ ก็ใครยังไม่มีก็ทำการกดสมัครได้เลย การสมัครของ Lifepoints สมัครไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราสมัครครั้งแรกเราก็ได้รับคะแนนฟรีอยู่ที่ สิบ คะแนน แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ และของรางวัล หลายคนถอนเงินจาก Lifepoints ได้เป็นพันแล้วนะ ตัวนี้ฟรีจริงๆ แล้วก็แนะนำจริงๆสำหรับคนที่ไม่ไม่อยากแนะนำใคร ไม่ชอบแนะนำใครนะคะ อันนี้เหมาะเลยสำหรับคน คนที่ไม่มีเพื่อนหรือว่าเงินน้อยนะคะ ยังไงก็ลองทำการกดสมัครดูนะ ใครอยากสมัคร Lifepoints ไม่มีลิงก์ให้ ไปค้นหาที่เอ่อ กูเกิ้ล หรือไม่ก็ ซาฟารี แล้วก็พิมพ์ Lifepoints แล้วก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการเติมเงิน Lifepoints ให้ดู ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ